รีวิวคลาสใหม่ที่โคตรเท่ระเบิดนี่คือคลาสราคา100เพชรที่โคตรจะคุ้ม skill ระเบิดป่าเผากระท่อมหรือจะเป็นการช่วยเด็กก็โคตรจะเจ๋งเลย
ไปให้มันโล ป้างเอออ่ะ
เออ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 โอ้โหลิลลี่วันนี้มันมีคลาสใหม่มาตั้ง4คลาสเนี่ยเล่นอย่างยากเลยไม่มีเพชรซื้อแล้ว
อ่ะ อ่ะอ่ะ อุ้ย อุ้ยเลือกไม่ถูกเลย
เฮ้ยปืนไป
แต่เขาเลือกอันนี้มา
เขาปืนไปแวะเซมที่บิบกรมาได้มาตั้ง300เพชรปืนเลยจัดนี่มาเลย
โคตรแจ่มเขาก็จัดอันนี้มาป่าง
ว้าวส่วนนี้เขามี car bomb เขาเรียก car bomb
โคตรเท่
ดูนี่นะดู car bomb เขาทำได้อย่างนี้ได้ด้วย
เขาเป็น Shadow Man
หลบหลบ
บุ้มอุ้ยเฮ้ยต้นไม้พังได้ด้วย
โอ้โหโคตรเฟี้ยวเห็นเปล่า
แจ่มแมว
งั้นลุยกันเลยดีกว่า ปืนสงสัยมานานแล้วว่าไอ้บอมใหญ่ปืนเนี่ย
ฮะ
มันบอมต้นไม้ได้หรือเปล่า
เฮ้ย
เรามาลองกันดูไหม เพราะบอมนี้มันแรงที่สุดใช่ไหม
แป๊บนึง รอด้วย
มา
รอด้วย
เขาจะให้เธอเป็นประธานพิธีกรรม เปิดเลยบอมต้นไม้นี้ซะ
ไปเลยครับ เริ่มเลยครับ
อยู่เป็นคนจุดเลย
อ้าวเขาไม่ใช่อันนี้จุดได้เหรอ
จุดได้เธอคือประธานชุมชนกันหรอ
อ้าววิ่ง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 อ้าวติดขัด
จุดแล้วเหรอ
เจอแล้ว
อุ๊ย
เอ๊ะ ไม่
<laughs> จบแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราทำไฟเวล3แล้วไปช่วยเด็กกันดูไหม
เรารีบตัดไม้กันเถอะไฟเราจะดับแล้ว <laughs> โอ้ยมันตีไวมาก
โอเค เห็นมันมีข้อมูลบอกว่ามันสามารถมองเห็นตอนกลางคืนได้ด้วยใช่ไหมอ่ะ
มันคือกำลังจะมาแล้ว
เฮ้ยกลางคืนมาแล้ว รีบตัดไม้อย่าอู้งานไอ้น้อง
เออ พอดีเพื่อนน่ะชอบใช้ดาบไปตีกับหมาป่าอยู่
<laughs> เฮ้ยแต่วิ่งเร็วอ่ะเขาเห็น
นี่แหละที่คลาสที่เราต้องการ
คืนนี้กวางจะมาเธอช่วยพาเขาออกไปช่วยเด็กหน่อยสิ
เฮ้ย
หืม
เขามีเสียงวูวามวูวามจากตัวด้วย
เฮ้ยแต่เขามองไม่เห็นนะเหมือนเธอจะเห็นคนเดียวนะ
โอ้กลางคืนโคตรสว่าง
จริงเหรอโคตรเท่
สว่างมากมองเหมือนกลางวันเลยแค่เหมือนมีสุริยุปราคา
โอ้โหงั้นเธอต้องพาเขาไปช่วยเด็กหนึ่งแล้วทางนี้
ว้า
เขามองไม่เห็นเดี๋ยวเขาบอมให้แล้วเธอมองแล้วกันนะ
ว ทางนี้เหรอ
ทางนี้ <laughs> เขามาตามเธอเฉยๆโอเคเธอนำอย่าทิ้งกันนะ
อ๋อ อยู่นี่ อุ้ยโคตรเท่ปาเลย
ดูดิ
ปาให้มันโล
ดูแรงมาก
เอ้ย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 ว้าวเปิดกันนะ
โอ้ ย เคลียร์มันเลยมันจะตุยหมดแล้ว
<laughs> อุ้ยอุ้ยตีไวมาก
โอ้
อุ้ย
จริงเหรอไหนเดี๋ยวตีโชว์ดิ
วิ่งไว
โอ้โอ้ ทีขนาดเลยเหรอ
ใช่
โอ้
ตีไวมาก
ระวังได้เสียงหมาไม่ใช่สัตว์ประหลาดแล้วเหรอ
ใช่เขาล่าหมดแล้ว
แต่เขายังมีระเบิดอยู่แต่ว่าระเบิดเขาเหลือ7ลูกเอง
ชอบอ่ะ น่าจะเล่นอะไรง่ายขึ้น
เดี๋ยวเติมไป จริงเขาว่าเล่นของเขาเล่น hard mode ง่ายขึ้นแน่เลยตรงพังต้นไม้อะ
จริง
วิ่งมาบอมหมดเลยเนาะ <laughs>
บุ่มบ่ามบุ่มบ่ามเฮ้ยเธอต้องไปลองตีกับลัทธิเผื่อเธอได้บอมบอมมาอีก
ได้เอ้ยแต่พอเวลแรกมันจะ drop หรอ
เออว่ะเฮ้ย เอ๊ะ
เขาจำได้ว่าเวลแรกมันไม่
เฮ้ย
drop เลย
ต้องลอง
โอเค แต่ว่าถ้า bomb แล้วได้
เฮ้ย
bomb แบบนี้คืน
ของเขาถ้าจำไม่ผิดเวล3อ่ะกวางจะไม่ค่อยเกิดต่อหน้าเขาด้วย
จำเลยนะ โว้แปลว่ามันก็ไล่แต่ปืนนะดิ
อ่ะเธอ
เออว่าลืม <laughs>
เธอ ดาบเขาหาย
อ้าว
เขาเอาหอกมาแล้วดาบหาย
อ้าวก็ใช่สิเธอลงไปเก็บมาเหรอ
อ้า
<laughs>
อย่าเก็บหอกนะทุกคน
เธอเจอข่าวซวยแล้ว
เอานึกว่ามันคนละอย่างกัน
<laughs> โอเคงั้นเราไปรีเกมกันไหมเล่า
ได้โอ้โหโคตรแย่
โอเคทุกคน เรามีระเบิดอยู่14นัดนะเราจะไปลุยตึกเพชรกันว่ามันจะสามารถเคลียร์ได้หรือเปล่า แล้วการคิวพวกมันนั้นอ่ะมันมีโอกาสที่จะได้ระเบิดด้วยเรามาดูกันว่ามันจะสามารถ drop ได้จริงๆหรือเปล่านะ ผมว่าคลาสนี้ถ้ามัน drop ลุย dungeon ใช่ป่ะแล้วแบบว่ามัน drop ระเบิดจริงๆนะโกงมากเลยนะ <laughs> มันคือการลงดันแบบ infinity เลยอะ เราต้องมาดูกันว่าไอ้ระเบิดนี้มันสามารถทำอะไรเออ What อะไรอ่ะ ฮะ ฮะ อาจจะตาฝาดเนาะเมื่อกี้ผมอาจจะตาฝาดเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยมานี่มางั้นเราบอมไปพร้อมกับพวกมันมา one shot one shot รอเกิดอีกทีก่อนมานี่เร็ว นี่เนี่ยโอเค ตอนนี้ไม่ได้เกิดไม่เกิดนะทุกคนเท่าที่สังเกตคือตอนนี้ระเบิดไม่ระเบิดไม่เกิดดิไม่ใช่ไม่ระเบิด โอเคผมเคลียร์ไป1 wave คือชั้น1เคลียร์ประมาณ12ตัว ไม่มี เราไปดูชั้น2กันว่ามันจะ drop ไหม โอเคชั้น2ไม่ drop ไม่เลยตัวเดียว ชั้น3เอ้ยชั้น2ก็ยังไม่ drop อยู่ อาจจะเป็นเพราะซวยหรือเปล่า เฮ้ยอันนี้เกินไปละ เฮ้ย คือเท่าที่สังเกตเหมือนการลงตรงนี้ครับมันจะไม่สามารถทำให้เรา drop ระเบิดได้ด้วยนะ ดูนี่สิ เพราะว่าปกติถ้าเคลียร์ประมาณนี้ลัทธิมัน drop แน่นอนนะครับปกตินะ แต่พอมาลงลัทธิแบบปราสาทนี้มันไม่ drop อะ ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ โอ้ยิงไม่ออกงัดฟันหน่อยฟันหน่อยทีนึงโอเค แล้วผมลอกกระบาลมาก่อน ยิง เออโอ้โหโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอเค ไอ้ ตบ โอ้โหทีมาทดสอบนี้ได้เกาะเลยนะ โอ้โห ถือว่าดี ถือว่าคลาสนี้ก็ถือว่าเก่งนะ ผมลงสามารถลงปราสาทได้ด้วย แล้วก็ระเบิดมันสามารถทายได้เรื่อยๆอ่ะ ไอพวกลัทธิมาบุกก็มีโอกาส drop ระเบิดเหมือนกัน ผมว่ามันแล้วมัน craft ได้ด้วย มันโกงเอาเรื่องเลย ผมว่า ให้สัก8 เต็ม 10แล้วกันนะคะแนนคลาสตัวนี้ ทุกคนให้กี่คะแนนกันสำหรับคลาสตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นคลาสตัวอื่นเดี๋ยวผมหาเพชรแล้วก็มารีวิวด้วยกัน น่าจะสนุกดี แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่า มันมันมากทุกคนมันมันมาก <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย everyone เดี๋ยวเราทับ e เว็บไปด้วย ทับอีโมจิ e เว็บบ๊ายบาย อ้าว